กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2นะครับครับเรายังอยู่กับทั้งสองท่านสมาชิกใหม่ของ New KC Life นะครับที่จะร่วมเข้ามา ไขว่คว้าความสำเร็จกับ New KC Life ในช่วงต้นปี 2558 นี้นะครับครับคุณนุชครับ เรา หลักการพูดถึงหลักการในการเลือกบริษัทเครือข่ายของทางด้านคุณนุชก่อนว่ามีหลักการในการ
ค่ะ
เข้าไปทำงานกับเครือข่ายยังไงบ้างหรือผู้นำใครมาเชิญก็ไปหรือไปสัมผัสดูก่อน เรามีการเลือกยังไง
อืมเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ผ่านมาน่าจะมีหลากหลายบริษัทแหละที่เรามองอยู่
ค่ะ บางทีก็มาจากเพื่อนนะคะเพื่อนสนิทค่ะค่ะ
มาจากเพื่อน ครับแล้วก็เข้าไปดู
ใช่ค่ะ
แล้วมองเครือข่ายแต่ละที่นี่แตกต่างกันมากน้อยไหมครับ
อืมแตกต่างค่ะ
แตกต่าง
แตกต่าง เพราะอย่าง บางแห่งก็จะเป็นลักษณะว่า MLM
ครับ
ใช่ไหมคะอย่างของ New KC Life นี่ก็จะเป็น Binary ค่ะ
ครับอ๋อครับนี่คือในเรื่องของแผน
ค่ะ มันก็มีการช่วยเหลือกันใช่ค่ะเรื่องของแผนค่ะ
ครับคือเราเข้ามานี่ในเรื่องของแผนการตลาดว่างั้นนะครับเรามองตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะแล้วก็มองสินค้าด้วยเป็นหลักเหมือนกันว่าตอบโจทย์ไหม
ครับผม
เออก็มองว่าเออในทุกวันนี้ทุกคนเขาก็สนใจกันเรื่องสุขภาพใช่ไหมคะอันนี้ก็มีตัวสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็บำรุงร่างกายด้วยอยู่ตัวหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้และสินค้าของ New KC แล้ว หลักร้อย
นะคะหลักร้อยราคาไม่แพง
ครับนโยบายเขาเนี่ยห้ามเกินพันอยู่แล้วสินค้าจับต้องได้หลักร้อย
ใช่ค่ะ หลักร้อยใช่
เพราะระดับรากหญ้าเข้าถึงหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็สมัครฟรีด้วย
สมัครฟรีด้วย
ค่ะ
ครับทำงานได้เลย
ทำงานได้เลย
ตรงนี้นี่เรียกว่าเราสามารถที่จะขยายงานได้เลยโดยการสมัครฟรีตรงนี้เราไปแนะนำใครก็ได้
ได้เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับ
ค่ะ
แล้ว ทางด้านคุณชัยวัฒน์ล่ะครับเรา มีการหลักการในการเลือกเครือข่ายยังไงหรือใครมาชวนเข้าไปหมด
อ๋อ ดูละดูแบบเครือข่ายดูแผนการตลาดอะไรพวกนี้ใช่
อ๋อดูในเรื่องของแผนการตลาด ในเรื่องของสินค้าเป็นไงฮะ
ว่า สินค้าก็ดีคุณภาพ แล้ว เราประทับใจครูน้อยครูน้อยเป็นที่น่ารักมาก
อ๋อ นี่ ประทับใจผู้นำว่างั้นนะครับประทับใจผู้นำ
ใช่ครับ
ประทับใจยังไงครูน้อยเราก็ไม่รู้จักเป็นใคร มาจากไหนก็ไม่รู้แต่เห็น
เขา
เสียงแกเรียกว่าอยู่ในทีวีอย่างเงี้ยประทับใจแล้วเหรอฮะ
ประทับใจเรา
โอ้โหเรียกว่ามนต์เสน่ห์
แกเป็นคน
สะกดเลย
แกเป็นคนร่าเริง
ครับ
พูดจาเพราะ
ครับผมนี่ก็เลยทำให้
ใช่ครับ
โลกเครือข่ายของเราสดใสไปด้วย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มองแบบว่าแล้วคราวนี้สินค้าแบงก์การตลาดแล้วก็ผู้นำดีอย่างเงี้ยมองเป้าหมายความสำเร็จ
เป้าหมายน่าจะไปได้ไกลครับ
ครับผม ครับ
ก็ อยากเชิญชวนคนทางบ้าน ให้เข้ามาเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิด
ครับผม
แล้วมาลุยด้วยกันนะครับ
ครับครับคือมองเป้าหมายความสำเร็จว่าจะไปได้ไกลนะไกลแค่ไหนครับไกลแค่ไหนก็ไม่รู้อะแต่ไกล
ใช่ครับ ใช่ครับทั่วโลกครับ
ครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไกลแค่ไหนแต่ไกลว่างั้นนะครับ
<laughs> ครับ
ครับเพราะมั่นใจครูน้อยว่าจะพา
ใช่
นำพาเข้าไปไกล
ใช่ครับ
ครับทางด้าน
ครับ
คุณนุชบ้างครับ
ค่ะ
พอเข้ามาสัมผัส หลังจากฟัง ทีวีโทรศัพท์พูดคุย
ค่ะ ค่ะ
ทราบมาว่านั่งรถมาด้วยกันอีกสัมผัสตัวจริง
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงครูน้อยครับ
คุณน้อยเป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็เปิดเผยจริงใจค่ะ
ครับผม ครับ
มองเราเป็นผู้นำที่จริงใจจริงๆแล้วก็ เชื่อมั่นด้วยว่าน่าจะนำพาให้เรารวย นะคะแล้วคุณน้อยก็มีไลน์กลุ่มเป็นว่าครูน้อยพารวย
ครับ มีหลายกลุ่มอีกต่างหากครับผม
ยิ่งเชื่อไปใหญ่ค่ะ <laughs> ไลน์กลุ่มครูน้อยพารวยเชื่อแน่เลยค่ะว่ารวยแน่ค่ะ
ครับ ครูน้อยนี่เล่นของหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs>
ทำไมคือดูทีวีก็ชอบ
ค่ะ
มาพูดคุยก็ชอบมีไลน์กลุ่มอีกเข้าไปในไลน์กลุ่มยังชอบอีก
ชอบ ค่ะ ชอบอีกค่ะ
โอ้โหเรียกว่า โดนของหรือเปล่าครับเนี่ยโดนของคุณน้อยทำใส่หรือเปล่าครับเนี่ยชื่นชอบอะไรทุกอย่างทั้งหมดเลยแต่ดูแล้วหรือทำงานเราอยู่กับคุณน้อยแล้วสนุก
ค่ะแล้วครูน้อย สนุกค่ะสนุกสนุกค่ะ
ตรง ครับแล้วเราทำเครือข่ายก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงครับ
อ
ผมว่ามันืห่างกันเกินไปหรือเปล่าหรือ
ม ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งอะนะคะค่ะค่ะ
อีกแบบหนึ่งครับผมบรรยากาศจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ตรงนี้มาสนุกเฮฮา
ค่ะค่ะ อันนี้สนุกค่ะ
ทำงานไม่เครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
ครับ แล้ววางเป้าหมายตอนนี้ครับ
แล้ว เป้าหมายนี่ก็จากมองที่ว่าได้มาประชุมเมื่อเช้านี้นะคะแล้วก็ฟังจากแผนการตลาดมองแล้วว่าไม่ยากค่ะแค่ชวนคนมาสมัครแค่2 คนนะคะ
หลังมาฟังครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ซื้อชุดแค่ 3,750 คุณก็ได้สินค้าไป
ครับ
ใช่ไหมคะง่ายง่ายมากเลยค่ะ
แผนง่ายๆว่างั้นนะครับไม่ได้
ถ้ายังไม่พร้อมที่จะซื้อสนใจซื้อชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
สะสม
สะสมได้นะคะไม่ตัดยอดไม่อะไรทั้งสิ้นง่ายมากง่ายจริงๆ
ไม่ตัด ครับผม ครับ ครับเรียกว่าซื้อไม่บังคับไม่อะไรครับผม
ค่ะ ยังไม่สนใจไม่ซื้อก็ได้มาศึกษาดูก่อนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
และคราวนี้ทาง New KC Life เขามีในเรื่องของ
สื่อ
สื่อ
ใช่ใช่
ครบมือฟังดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่
ฟังสื่อทั้งวิทยุชุมชนทั้งเคเบิลทีวีอะไรหลายๆอย่างตรงนี้
ฟังดูแล้ว ก็ทึ่งนะคะทึ่งที่
ครับ
KC Life นี่ New KC Life นี่มีความพร้อมมากจริงๆ
ครับ ครับผม
ก็เลยว่าถ้าท่านใดที่ตอนนี้สนใจธุรกิจขายตรงอย่าพลาดนะคะอย่าพลาดโอกาส New KC Life นี่ได้หยิบยื่นมาแล้วถ้าท่านพลาดไปตรงนี้นี่เสียดายค่ะเสียดายจริงๆ
ครับผม ครับ ครับ
ความรวยรออยู่แล้วอย่าช้าค่ะอย่าช้ารีบมากอบโกย
ครับ
ค่ะ
มาช่วงแรกๆด้วยทั้งสองท่านนี่จังหวะดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แต่ก็ถือว่า สร้างปรากฏการณ์เข้ามาแล้วตี 3โผล่มาสมัครเลยอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าคนเรามองเห็นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เพราะถ้าคนกล้านี่ ก็จะสามารถสำเร็จได้
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณ ชัยวัฒน์ครับ
ครับ
ตอนนี้นี่พอมาเข้ามาสัมผัส New KC Life ต่อไปนี่เราจะ มอง ในเรื่องของการเดินตลาดไปพร้อมกับครูน้อยยังไงเราจะมีการแผนงานขยายพื้นที่ยังไงบ้างแนะนำเพื่อนๆหรือยังไงครับ
ก็ แนะนำเพื่อนๆออกไปหาลูกค้า
ครับผม
ทางโทรศัพท์สื่อสารอะไรพวกเนี้ย
ครับตอนก่อนหน้านี้เราประสบความสำเร็จในเครือข่ายมากน้อยขนาดไหน
ก็ปานกลางครับ
ปานกลางใช่ไหมครับแล้วพอมาเจอตรงเนี้ยเรามองถึงไปไกลแน่
ครับ ไปไกลแน่
ไม่รู้จะไกลเท่าไหร่แต่ไปแน่
ครับ ครับ
ตอนนี้ชัยวัฒน์กะรวย
การรวย
กับนิวเคซีไลท์เลย
ครับ
ครับ มั่นใจขนาดนั้นเลย
ผมมั่นใจ100%ครับ
ครับคือทั้งคู่นี่อยู่แปดริ้วด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
จะมีการทำงานประสานงานกันยังไงกับทีมงานครูน้อยแล้วก็ในพื้นที่แปดริ้วเอง
อ๋อพื้นที่แปดริ้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวก็จะไปเชิญชวนนะคะ
เรามีทีมงานหรือมีพรรคพวกอยู่
ใช่ค่ะเรามีทีมงานเก่าอยู่แล้วมีพวกเก่าอยู่แล้วก็จะไปเชิญชวนแล้วก็จะอธิบายถึงสรรพคุณสินค้าทุกตัว
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็แผนการตลาดที่
ครับ
น่าสนใจนะคะ
ครับ
วางแผนง่ายๆทำง่ายๆ แค่คุณรู้จักคนสองคนแค่นั้นก็ทำงานได้แล้วค่ะ
ครับ ครับแต่ที่สำคัญเขามีทีวีกระจายทั่วประเทศ
ค่ะ เขามีอาวุธพร้อมครบมือให้เราใช่ไหมคะหยิบขึ้นมาได้เลยทะลุทะลวงได้เลย
ครับผม ครับ
ค่ะ
มองเห็นนี่แปลกไหมครับ New KC Life พกอาวุธต่างๆที่มีนี่บางคนบอกว่าเอ้ยเขาทำเพื่อบริษัทแต่
อืม
New KC Life งงไหมครับ New KC Life ไม่มีประธานอ่ะทั้งคู่ท่องวงการธุรกิจเครือข่ายมาเนี่ย
อืมก็ ค่ะ
เคยถามในใจไหมว่าเฮ้ยทำไมไม่มีประธานประธานเป็นใคร
ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะแต่ครูน้อยก็บอกเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยสำเร็จรวยด้วยกันนะคะเข้ามาก็มีหุ้นส่วนอะไรอย่างนี้
ครับ ไม่คิดว่าตัวเองอ้าวฉันเป็นหุ้นส่วนบริษัทฉันเป็นประธานเองเคยคิดว่าไหมทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
อ๋อยังไม่เคย
ยังไม่เคยคิดแต่ตอนนี้ New KC Life ให้โอกาสคุณ
<laughs> เป็นประธานเองใช่ไหมคะ
เป็นประธานเป็นหุ้นส่วนเอง
ค่ะ
ทำได้เอาไปเลย
ค่ะ
ตรงนี้นี่คิดว่า เราจะสำเร็จแล้วก็เป็นประธานได้แบบมากน้อยขนาดไหนมั่นใจขนาดไหนเลย
ก็มั่นใจนะคะมั่นใจค่ะมั่นใจในสื่อของบริษัท
ครับผม
คิดว่าจะต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
3 เดือนแสนนี่อาจจะ นานไปค่ะ
น้อยไป นานไปเหรอ
นานไป
ครับผม
น้อยไป
น้อยไปใช่ไหมน้อยไป
<laughs> กะแบบครูน้อยนะคะเดือนละแสน
นี่ กะแซงกูน้อยเลยนะครับ
ค่ะกะบอกเดือนละแสนครูน้อยบอกไม่เป็นไรทำได้เอาไปเลย
เพราะไม่ทำได้เอาไปเลยเพราะทุกคนนี่เป็นบริหารเป็นผู้บริหารขององค์กรของแต่ละคนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นี่คือจุดเด่นของ New KC Life
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมองว่าโอ้3 เดือนแสนน้อยไป
ค่ะมองว่าเป็นโอกาสจริงๆค่ะก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับผม
ยังไงก็เข้ามาศึกษาก่อนนะคะอย่าทิ้งโอกาสเพราะจริงๆเนี่ย
ครับ
การศึกษาเนี่ยสำคัญการที่เราได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้อย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันจะเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะ
ครับผม
เข้ามาแล้วประสบความสำเร็จได้จริงๆค่ะ
ครับแล้วคราวนี้มีสื่อตรงนี้ออกไป มีคนโทรเข้ามาคราวนี้เราจะให้คำแนะนำอะไรยังไงเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการเข้าร่วมงานกับ
ค่ะ ค่ะ
New KC Life ตรงนี้เราต้อง ศึกษา New KC Life มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ควรจะเข้ามาทุกพุธนะคะที่มีการประชุมนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เราก็พร้อมที่จะศึกษาพร้อมลุยงาน
ใช่ค่ะพร้อมค่ะเต็มที่ค่ะ
เต็มที่ ครับ สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับกับการ
ค่ะ
การมองเห็นโอกาสตรงนี้ แล้วก็การที่จะเดินเข้ามาร่วมกับ New KC Life อยากให้ทางด้านคุณนุชฝากถึงผู้ชมทางบ้านก่อนครับ
ค่ะก็ไหนๆถ้าท่านได้เปิดมาดูหน้าจอนะคะเจอเราทั้งสองคนนะคะก็โทรเข้ามานะคะ มาสอบถามได้นะคะว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแผนการตลาดเป็นยังไงนะคะอย่าทิ้งโอกาสค่ะ ขอให้มั่นใจใน New KC Life ว่าเป็นบริษัทที่เปิดโอกาสให้เราจริงๆมีสื่อวิทยุดาวเทียมอะไรอย่างนี้นะคะ ในเมื่อสื่อทุกวันนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสอันที่ดีงามเนี่ยผ่านไปนะคะเชิญมาร่วมงานกันได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับทางด้านคุณชัยวัฒน์ครับ
ก็อยากให้คนทางบ้านเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิด ลองมาลุยด้วยกันเราขอให้
ครับ
เข้ามาดูศึกษาในบริษัทก็ได้ครับ
ครับครับครับคุณผู้ชมครับนี่คือ แนวคิดและก็ การที่ ทั้งสองท่านนะครับสมาชิกทั้งสองท่านเข้ามาร่วมงานกับ New KC Life นะครับซึ่งถือเป็นสมาชิกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับและพร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จโดยเป็นทีมงานของ ทางด้านคุณสุทธินันท์ปิ่นนาคนะครับคณะบริหารของเรานะครับหรือครูน้อยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากครับที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมมากค่ะ
ครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ